กลับมาช่วงนี้เรื่องใหญ่ต้องขยายวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองใหญ่ไหมล่ะ
โอ้โฮ ใหญ่เลยนะถ้าเรื่องเนี้ยค่ะ
เออชาวบ้านที่จังหวัดมหาสารคามนะคะคุณผู้ชมก็นำเงินไปฝากไว้กับกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะหวังใจว่าเมื่อคราวแก่ตัวไปเสียชีวิตไปลูกหลานจะได้ไม่ต้องลำบากแต่ปรากฏว่ามันเกิดปัญหาเพราะว่าเบิกเงินก็ไม่ได้แถมร้องเรียนไปแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าด้วยนะคะที่บอกว่าไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เองค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาเคยไปแจ้งความเอาไว้เพื่อขอให้มีการตรวจสอบเรื่องของการทำงานคณะกรรมการสมาคมและกองทุนมาแล้วนะคะแต่ผ่านมาสองปีแล้วค่ะคุณผู้ชมยังไม่มีความชัดเจนใดๆเลยโดยชาวบ้านเนี่ยที่มารวมตัวกันในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นชาวบ้านที่เขาเป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมและกองทุนชาปนกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมแยกให้ออกนะมีสมาคมแล้วก็มีกองทุนคือมีอยู่สองหน่วยงานนะคะทีนี้มีสมาชิกรวมๆกันแล้วทั้งสองหน่วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ สองอาค่ะ ค่ะ
กว่า สองหมื่น คน แล้วสาเหตุที่ชาวบ้านต้องมารวมตัวกันครั้งนี้ก็อย่างที่บอกมันเกิดปัญหาขึ้นมาสองปีกว่าแล้วเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าและที่สำคัญก็คือเป็นกลุ่มที่เขาส่งเงินฌาปนกิจเข้ากองทุนแล้วก็มีการตกลงกันว่าอ้าวตั้งแต่เริ่มต้นกองทุนส่งกันมานะเดือนละสี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยแบบนี้จนกระทั่งถ้ามีใครเสียชีวิตทางสมาคมเองเนี่ยเขาจะมีการจ่ายเงินค่าทำศพให้
เออ
สองแสน บาท
ศพละ สองแสน
ศพละ สองแสน บาทแล้วตอนนี้มีสมาชิกที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ย
ค่ะ เออ
มากกว่า ห้าพัน คนน่ะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องตัดสินใจละนะ ก็คือเข้ามาร้องเรียนกับนายวิบูลย์แววบัณฑิตเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะเป็นผู้กำกับดูแลหน่วยงานราชการในจังหวัดเลยเพราะว่าต้องการให้มีการตรวจสอบการทำงานของสมาคมและก็กองทุน
ค่ะ
รวมไปถึงชาวบ้านเขาบอกอยากจะรู้เหลือเกินเรื่องของขั้นตอนการเยียวยา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม อืม
หรือการรวบรวมทรัพย์สินของสมาคมและกองทุนที่นำมาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
อืม
แล้วก็อยากจะให้พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อติดตามแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมด้วย
ค่ะ
ชาวบ้านเขาอยากทราบหลายเรื่องก็ต้องชี้แจงนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขามาร้องเรียนเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็มีการเชิญชาวบ้านคุณผู้ชม เชิญชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยเอามานั่งคุยกัน เอามาตกลงกันพร้อมทั้งเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาร่วมรับฟังปัญหาด้วย มีการให้ข้อมูลแบบนี้ เขาบอกว่าในส่วนของคดีเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของอัยการจังหวัด
อืม
ส่งเรื่องไปขอความเห็นส่งฟ้องกับทางอัยการภาคสี่ เพราะว่ามีการร้องของคณะกรรมการสมาคมที่อัยการด้วย
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ ซึ่งก็มีเขาก็มีคำแนะนำให้ชาวบ้านนะ
เออ
ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยไปแจ้งความให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีชาวบ้านแจ้งความเอาไว้อะหกร้อยสองคน
อืม อืม
จาก ห้าพัน คนที่ได้รับความเดือดร้อน
อืมค่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของบัญชีให้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการในขั้นต่อ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ